นานมาแล้วเรื่องนะคะที่จะพ้นเป็นนิทานที่จะจำกันดี เมื่อเขายิงข้างวิยาพลน้ำเธอได้เอ่ยถึงถ้อยคำตอนท้ายของเราที่เจอฉันไม่เคยต้องการให้เป็นเช่นนี้ ถ้าพอโชคชะตาไม่กำหนดเธอจะพบแต่เผชิญกับกัน
แต่เรื่องนี้ไม่มีผู้ใด ที่จะเขียนให้มันเป็นไป เป็นเรื่องจริง ของเธอและกับฉันใช่ใครอาจได้ยินไม่รู้กี่ครั้งเรื่องที่ฟังแค่หนึ่งคราใช่เลยนี่คือเพลงเล่าเรื่องราว ภาพข้างหน้าที่เธอและตัวฉันมองให้เราเราได้ในเวลาพัดพาให้เราต้องจบสิ่งนี้ เปลี่ยนนิทานเรื่องเดิมให้เป็นเรื่องใหม่ส่งนิทานและยามพิเศษแห่งจะสี
ใช่ถ้ามีฉันเองที่เป็นนางเอก
แต่แค่ลวงเข้าไปจับใจดวงใจเธอนั้น อย่าพูดเลยว่าเธอไม่เคยรู้จักแค่ทักชื่อออกไปเป็นใครที่ได้เดิมพัน
เป็นเจ้าหญิงเพียงหนึ่งเดียวคือฉันที่เราผ่านทาง มันก็เป็นชีวิตครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นครั้งเดียวที่เราได้ร่วมกันในเวลาที่เราได้พบเจอกัน
คงมันแบบนี้ฉันนิรันดร์การจะจะพาไปพบดูตามต้องการเรื่องราวเป็นหนึ่งใจ
เราจะเขียน
นิทานนี้ เองสักที